สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นเอ่อเทปที่สองก็เอ่อยังไงก็ต้องขออภัยเอาไว้จากเทปอันแรกนะคะที่ที่ค่อนข้างจะตะกุกตะกะแล้วก็เอ่อไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเหมือนด้นสดเลย เหมือนแบบว่าโอเค เราอยากจะจะลองมารีวิวลองมามามาทำ Open Box อะไรดูแล้วเราก็ทำเลย มันก็เลยแบบติดติดขัดขัดนิดนึงเพราะมันไม่ไม่ได้มีสคริปต์ว่าขออภัยไว้ด้วยนะคะ จะพยายามทำให้ดีขึ้น โอเคเอ่อดังนั้นตอนนี้ตอนที่ สอง ก็เลยอยากจะลองมารีวิวนาฬิกาดูนะคะ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ณตอนนี้ก็คือ AP หรือ Audemars Piguet นั่นเองนะคะ นี่กล่องเขียวเอิ่ม AP Journey ของตัวเองเริ่มขึ้นจริงๆเมื่อเออปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อช่วงปีประมาณ สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด คือช่วงปีนั้นน่ะเป็นช่วงปีที่เราเริ่มเริ่มอินกับนาฬิกา เราเริ่มเริ่มเริ่มที่จะสะสมนาฬิกา ซึ่งตอนนั้นเราก็เอ่อเริ่มสะสมด้วยด้วย Rolex แล้วก็แล้วก็พอพอได้ Rolex มาประมาณหนึ่งเราก็เริ่มชอบเอ่อ AP เราก็มีการเข้าไปที่ที่ที่เอ่อ AP Shop ที่บูติกที่เขาใกล้กับเราที่สุด เราก็มีมีแวะเข้าไป walk in เข้าไปอยู่สองสามครั้ง แล้วก็ทุกครั้งที่เราเข้าไปเราก็จะเจอเซลล์แต่เราเราจำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันมากมาย ก็คือเหมือนกับเราเข้าไปเขาก็ถามว่า you เอ่อเข้ามาสนใจรุ่นไหนหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็แน่นอนคือคือถ้าพูดถึง AP เราก็ต้องนึกถึง Royal Oak อยู่แล้ว เราเข้าไปแล้วก็นั่นแหละค่ะถามหา Royal Oak หรือหรืออะไรใดๆเขาก็เออตอนนี้นาฬิกายังไม่มีนะ you ลง you มาลงชื่อเอาไว้ไหม แล้วก็อยากได้รุ่นไหนเดี๋ยวเราจะลงเอาไว้ แล้วก็ถ้ามีถ้ามีของเข้ามาหรืออะไรเราก็จะติดต่อไป ซึ่งเป็นอย่างนี้อยู่ทุกครั้งคือสองสามครั้งที่เราเข้าไปก็เป็นแบบนี้ แต่นั่นแหละค่ะมันก็ไม่เคยได้ได้รับการติดต่อกลับมาอยู่แล้ว จนกระทั่งเอ่อเมื่อประมาณต้นปี สองพันยี่สิบสองเอ่อเรากำลังจะไปฝรั่งเศส เราก็เลยอยากจะแวะไปที่ AP House ที่ฝรั่งเศส แต่ณตอนนั้นนะที่ฝรั่งเศสจะต้อง appointment เท่านั้น ซึ่งเราก็เลยพยายามทำนัดเข้าไปที่ที่ช็อปที่ฝรั่งเศส แต่เชื่อไหมว่าทำเท่าไหร่ก็นัดเข้าไปไม่ได้ System มันจะขึ้น error error ตลอดเวลา ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้พอทำฝรั่งเศสไม่สำเร็จ เราก็เลยลองทำกับเอ่อ AP Boutique เอ่อสาขาที่เราแวะเข้าไปอยู่เรื่อยๆดู เพราะว่ามันไม่ไกลจากจากจากบ้านเรามาก เราก็เลยลองทำนัดเข้าไปดู ซึ่งสุดท้ายเราก็นัดได้ นัดวันแล้วก็เวลาได้ ทีนี้ทีนี้พอนัดได้เนี่ยก่อนถึงวันวันนัดอะเซลล์เขาก็ติดต่อเรามาเออเราก็โอเคอะเริ่มมีเหมือนมีวี่แววเนาะเซลล์เซลล์ก็ติดต่อเราเข้ามาเพื่อ confirm วันแล้วก็เวลานัด ตอนนั้นเราก็รู้สึกเออตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเราอยากรู้เนอะว่าการนัดที่มันเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยเป็น formal แบบนี้ มันจะแตกต่างจากการที่เรา walk in เข้าไปยังไง ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรา walk in เข้าไปเนี่ยหลายสาขา ค่อนข้างจะหลายสาขา เคยเคยไปที่เอ่อรัฐอื่นเหมือนกัน walk in เข้าไปก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็ you เข้ามาสนใจรุ่นไหน you ลงชื่อเอาไว้ เขาก็จะมีกระดาษมาให้เราเขียนเอ่อ ข้อมูลของเราใดๆ blah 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 เนี่ยแล้วก็แล้วก็นั่นแหละค่ะแล้วก็ทำเท่านั้นแล้วก็หายไป จนจนถึงวันนัดจริง ๆอ่ะพอเราพอเราไปถึงที่ที่บูติกเอ่อจากปกติเวลาเราเข้าไป เราเข้าไป walk in เข้าไปเนี่ยเราก็จะได้นั่งแค่โซนข้างหน้าซึ่งเหมือนเป็นโต๊ะทำงานแล้วก็นั่งคุยกับเซลล์แต่พอพอเป็นการนัดครั้งนี้เซลล์เขาก็จะพาเราเข้าไปห้องถัดไป ซึ่งมันเหมือนเหมือนเป็นห้อง living room ที่มี coffee table มีมีโซฟาให้นั่ง แล้วแล้วเราก็นั่งเริ่มเริ่ม เอ่อเรานั่งปุ๊บเซลล์เขาก็มาด้วยด้วยเขาเรียกอะไรนะโน้ตบุ๊กของเขาโน้ตบุ๊กประจำตัวของเขา แล้วเขาก็อ่ะเริ่มเริ่มชวนเราคุย ก็เริ่มจากชื่อนามสกุล แล้วก็แล้วก็อ่ะเราทำทำมาหากินอะไรทำอาชีพอะไร ความสนใจเราคืออะไร คือคือเขามีchecklist ของเขาที่เราเห็นนะคะเอ่อมีเหมือนกับ interest เหมือนมีเขาเรียกอะไรนะงานอดิเรก ตลกมากเราจำไม่ได้แล้วว่าว่าเป็น AP ที่ช็อปไหนเนี่ยเอ่อเขาแนะนำว่างานอดิเรกอะให้ใส่ art หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น art หรือเป็น เป็นอะไรประมาณนั้นอะเออก็ตลกดีเขาบอกว่า you เลือกอันนี้สิ แต่แต่ตอนนั้นเราจำไม่ได้เหมือนกันว่าเราตอบว่าอะไรมัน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 สักพักแล้วเนาะแต่แต่เราคุยอย่างข้อมูลแบบตรงไปตรงมาตามความรู้สึกแล้วก็ตามตามสิ่งที่เราเป็นจริง ๆ โอเคเขาก็อ่ะเราทำมาหากินอะไรอาชีพอะไรทำไมเราถึงถึงเอ่อเอ่อมาสนใจนาฬิกา Audemars Piguet แล้วเราเรามีความสนใจนาฬิกาอะไรมาก่อนไหมอันนู้นอันนี้อันนี้แต่เราก็มีใส่นาฬิกาเรือนเรือนที่เราคิดว่าเออเราชอบ แล้วก็ หายากๆอะไรอย่างเงี้ยไปเข้าไปเหมือนกันให้เขารู้ว่าเออเราก็เราก็มีความสนใจเรื่องนาฬิกาอยู่ อ่ะเราก็คุยกันเสร็จสรรพซึ่งซึ่ง ตลกมากเซลล์เขายังพูดถึงแม้กระทั่งว่า เนี่ย เออมีคนเข้ามาให้ความสนใจกับนาฬิกาเหมือนเหมือนกราฟพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วจนเขาตกใจมาก เขาบอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย ใครเข้ามาซื้อนาฬิกา AP เนี่ยยังได้รับส่วนลด ยี่สิบ-สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าขายจนไม่มีของขายจนแบบต้องลง list รอกันเป็นปีๆ ก็เขาก็บอกว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่ตลกดี เสร็จจำได้ว่าตอนที่เราเข้าไปนัดเข้าไปสัมภาษณ์ตรงนั้นคือประมาณเดือนมีนาของปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็แล้วก็เราก็รอไปประมาณ สอง เดือนจนถึงเดือนพฤษภา สองพันยี่สิบสอง ประมาณ สอง เดือน เราก็ได้รับการติดต่อได้เป็นเป็น text message จากเซลล์มาว่า โอเค เธอฉันมีนาฬิการุ่นนี้เข้ามาเอ่อไม่รู้ว่า you จะสนใจไหมเขาก็ส่งส่งลิงก์ของรุ่นนาฬิกามาให้เราดู ซึ่งจริงๆ มันก็ไม่ใช่รุ่นที่เราไปลง list เอาไว้อยู่แล้วแน่นอน แต่แต่ด้วยนะตอนนั้นนะเรายังไม่เคยมีนาฬิกายี่ห้อนี้ แล้วก็ด้วยด้วยความที่เราอยากสะสม ดังนั้นนะเรามีความรู้สึกว่าโอเคงั้น ฉันก็ควรจะมีอะไรที่มันหลากหลาย อ่ะเขาเขาเปิดเปิดประเดิมให้เราด้วยอะไร เราก็ลองไปดูสักหน่อย แล้วก็โอเคฉันสนใจ นัดวันเวลากันเข้าไปดู ก็อ่ะมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเรารับอะไรเรือนแรกกลับมา แต่แต่แต่ก็เป็นเอ่อ นาฬิกาเรือนนี้ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันมันก็เป็นมันก็มีเรื่องเล่าต่อต่อกันมาสำหรับตัวเองเหมือนกันนะคะ อ่ะเรือนแรกที่เราได้มาเลยทำไมหนูก้าวร้าวอย่างนี้ลูกก็คืออันนี้ค่ะ เป็นโค้ดหนึ่งหนึ่งห้าเก้ามันแสงสะท้อนเนาะเนี่ยค่ะเป็นเป็นเป็นรุ่นโค้ดซึ่งเอ่อหน้าปัดไซส์จะเป็นหน้าปัด สี่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เอ่อตัวตัวตัวเรือนเป็นทองคำขาว ความหนาก็จะประมาณ สิบสองจุดหกมิลลิเมตรนะคะนี่ แต่อันนี้ที่เห็นคือเป็นสายหนังจระเข้สีน้ำเงิน ซึ่งมันไม่ใช่สาย original ที่มากับตัวนาฬิกา สายที่มากับตัวนาฬิกาจริงๆ เป็นเป็นผ้าใบแบบนี้ค่ะ แต่เราแต่เราซื้อซื้อเปลี่ยนเป็นสายหนังจระเข้จากที่ช็อปเขา เราก็ซื้อสี <laughs> หนูมันเสียงดังลูก เราก็ซื้อสีน้ำเงินมาเส้นหนึ่งแล้วก็แล้วก็สีเทาอีกเส้นหนึ่งมา แต่ใส่แต่สีน้ำเงินค่ะยังไม่ได้เคยเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วก็ยังไม่เคยได้เปลี่ยนเป็นผ้าใบเลย ลูกมามีขอไอ้นี่ก่อน ทีนี้เนี่ย เออ แล้วอันนี้อาจจะเล่ากระโดดไปกระโดดมานะคะ ก็คืออ่ะสุดท้ายเราก็รับน้องเรือนนี้กลับมาบ้าน ซึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปที่ช็อป AP ไทยนะคะ แล้วก็แล้วก็ณตอนที่เราไปที่ AP ไทยเนี่ยเราได้นาฬิกามา เราเราได้นาฬิการุ่นอื่นมานอกเหนือจากรุ่นนี้ละและในในเวลาอันใกล้กัน ซึ่งซึ่งเซลล์ที่ช็อป AP ไทยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าเราได้นาฬิกาค่อนข้างเร็ว แล้วก็แล้วก็ทิ้งระยะไม่ไม่ห่างมาก เขาก็บอกว่าความเป็นไปได้สูงก็คือเพราะว่าเรา เรือนแรกที่เราเปิดก็คือเป็นรุ่นโค้ดซึ่ง คนส่วนใหญ่จะปฏิเสธ แล้วก็ไม่รับรุ่นนี้ แล้วก็ รอรุ่นที่เขาอยากได้จริงๆ เช่น Royal Oak หรือ Offshore ต่างๆ มันก็จะทำให้ระยะเวลาการรอเนี่ยนานแบบบางคนเป็น สอง ปี สาม ปีเลย ก็มี แต่ในขณะเดียวกันพอเราได้อันนี้ปุ๊บอะมันเหมือนเป็นใบเปิดทางเราละเราเราเรามีโปรไฟล์ที่ที่แน่นอนละหรือแม้กระทั่งเซลล์ของเราเอง เราเคยพูดกับเราเคยถามเขาว่า you ถ้าเกิดฉันเอาเรือนนี้มาเนี่ย มันจะทำให้โควต้าฉันหมดในปีนี้หรือเปล่า หรือมันจะทำให้ให้ถ้ามันมี Royal Oak เข้ามาแล้วจะทำให้ฉันไม่ได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่คือคือทาง AP เนี่ยเขาอยากดูว่าลูกค้าเขาเนี่ยรักในแบรนด์ในแบรนด์ AP หรือรักที่นาฬิการุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ ถ้าคือคือจริงๆมันก็มีทั้งสองแบบอะเนาะแต่แต่ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็อยากเห็นลูกค้าที่รักแบรนด์เขาจริง ๆ ที่แบบเอ่ออินกับนาฬิกาของของของทางแบรนด์เขาซึ่ง นั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราได้ยินมาเนี่ย คนก็จะได้รับ offer ที่เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า โค้ด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือไม่ก็รุ่นรุ่น Royal Oak Offshore กันซะส่วนใหญ่ที่ที่ที่เอ่อจะเป็นรุ่นเปิดนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูข้างหลังข้างหลังตัวเรือนก็จะเป็นเป็น open work เป็นอย่างนี้นะคะ ที่จะทำให้เห็นเอ่อตัวเครื่องข้างใน น้ำหนักก็ใช้ได้อยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทองคำขาว ทีนี้อ่ะพอใส่ขึ้นมาด้วยความมันเป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด มันก็จะ ดูสปอร์ตนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งจริงๆอะถามว่าเราชอบไหมเออเราชอบเนาะเพราะว่ามันมันมัน เราเป็นคนชอบใส่เอ่อใส่นาฬิกาเรือนใหญ่อยู่แล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมใส่มาก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มันดูไม่ไม่ไม่ flashy มากกับการถ้าเกิดเราใส่ไปเที่ยว ซึ่งเรารู้รู้กันอยู่ว่าตอนนี้ยุโรปหรือที่อเมริกาบางรัฐอะถ้าเราใส่นาฬิกาที่แบบเนาะมันดูเวอร์เวอร์ดูแบบเป็น full bracelet อะไรอย่างเงี้ย โดนตีหัว โดนตีหัวเอานาฬิกาไป ซึ่งมันก็ค่อนข้างเสี่ยง แต่ใส่แบบนี้บางทีแบบมันยังมันมันไม่มันไม่ได้เป็นที่นิยม แล้วก็แล้วก็เออสายแบบนี้มันจะถอดยากกว่าสายเหล็ก และอีกอย่างหนึ่งคือราคาของนาฬิกาพวกนี้คือบอกตรงๆเลยว่า พอออกมาปุ๊บอะ resale อะมันตก ราคามันตก มันก็เลยโจรมันก็คงไม่ไม่รู้มั้งเนอะว่าจะเอาไปทำอะไร แต่แต่อ่ะในโดยส่วนตัวแล้วเราก็เราก็รับเอาไว้ ทีนี้มันมีอีก มันมีอีก trick หนึ่งที่เอ่อทางเซลล์อะแต่แต่อันเนี้ยไม่ใช่แรกๆนะที่เขาพูด เราเริ่ม build relationship เราเริ่มได้นาฬิกาเรือนเท่านี้เท่านี้เท่านี้มาละเขาเขาก็เริ่มเอ่อเอ่อแนะนำเรา เพราะว่าเพราะว่าพอเราสนิทกันมากขึ้นเราได้ offer บ่อยขึ้นมันเราก็เริ่มมีบทสนทนาที่ลึกซึ้งขึ้น ว่าว่าเอ่อคือเขาจะ allocate เวลาเวลา shop ได้นาฬิกามาอ่ะเขาเขาได้ shipment หนึ่งมาประมาณอ่ะห้าหกเรือนปุ๊บเขาก็จะต้องมานั่งคุยกันระหว่าง manager sales ต่างๆ ว่าห้าหกเรือนเนี้ยเขาจะ allocate ให้ใครดี มีใครลง list เอาไว้ หรือหรือหรือมีเซลล์คนไหนอยากให้ใครเป็นพิเศษไหมเพราะอะไรใด ๆ เขาจะนั่งคุยกัน เขาเหมือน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 จะส่งส่งชื่อของลูกค้าของเซลล์แต่ละคนเข้าประกวดว่าเขาจะให้ใครแล้วก็รู้สึกว่า manager จะเป็นคนตัดสิน ดังนั้นเขาแนะนำว่านาฬิกาถ้าถ้าทางเซลล์เนี่ยเขา offer แล้ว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 ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราที่เราจะรับหรือหรือเราโอเค เราค่อนข้าง open ว่าอ่ะเราอยากได้เนอะเพราะเรายังไม่มีเราก็เอาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมันจะดีกว่าการที่ปฏิเสธ เพราะว่าการที่เขาไป fight นาฬิกามาแล้วเขาคิดว่าเขาจะให้ลูกค้าของเขาเนี่ยคือเหมือนกับเขาจะต้องคิดมาดีแล้ว แล้วเขาก็คิดว่าลูกค้าเขาน่าจะไม่ปฏิเสธเขาว่าอย่างนี้นะ แต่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 ทางเราเราก็เคยมีมีมีปฏิเสธไปบ้างเหมือนกัน บางทีเราสู้ราคาไม่ไหวอะเคยเขาเคย allocate เอ่อ tourbillon มาให้เราเรือนหนึ่งเคย allocate skeleton อะที่เป็น open work ข้างหน้าแบบเรือนหนึ่งสองแสนสองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์อย่างเงี้ยซื้อไม่ไหวเด้อก็เลยเราก็ปฏิเสธไปมันก็มีปฏิเสธบ้างแต่ แต่อย่างอย่างเรือนแรกเรือนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ปฏิเสธ มันก็ทำให้มันมีเรือนสองเรือนสามเรือนสี่อะไรตามมาว่ากันไป อ่ะปุ๊บโอเค เราก็ได้เรือนนี้มา happy มีความสุข แล้วก็ อ่ะว่าด้วยเรือนถัดไป ในในระหว่างที่เราไปรับนาฬิกาเนอะมันก็มีบทสนทนานู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนนั้นน่ะมันมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราจริงๆเนาะเราก็เราเราก็ยังไม่รู้วิธีการขอหรือวิธีการลง list หรืออะไรใด ๆ ดังนั้นมันก็เหมือนกับเราก็เปิดเอ่อเปิดเว็บไซต์แล้วก็ เธอ ฉันขอเรือนนี้เป็นเรือนต่อไปไหมแรกๆเราก็ยังเขินๆเนอะไม่กล้าขอไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดไปเรื่อยตามเรื่องตามราวฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้เรือนนี้อะไรเงี้ยก็ก็โอเคอ่ะเดี๋ยวฉันจะใส่ใน list อยู่เอาไว้ อันนี้ก็เป็น care book ต่างๆอ๋อแล้วก็อ่ะมันก็มากับพวก warranty card อย่างเงี้ยก็คือเอ่อห้าปีเนาะใช่ไหมอ๋อ no สามปี get an additional three year warranty ก็คือได้ได้เอ่อประกันสามปี แต่ว่าคนที่ซื้อนาฬิกา AP ตอนปี สองพันยี่สิบสอง คนที่ซื้อ AP นาฬิกา AP สองพันยี่สิบสอง เขามีเขามีเอ่อเอ่อแพ็กเกจใหม่เป็น service ใหม่ออกมาสำหรับคนที่ซื้อนาฬิกาในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเขาจะ cover นาฬิกาในเคสของการถูกโจรกรรม ถูกขโมย แตกหักเสียหาย รับประกันนาฬิกาด้วยการที่ว่าเราจะต้องหลังจากที่เราซื้อนาฬิกามาแล้วเนี่ยโอเคเซลล์เขาจะ regis เรื่องเรื่องเรื่อง regular warranty ให้เรา สาม ปี แต่ว่าไอตัวที่เป็น special service สอง ปีอันเนี้ยเราจะต้องกลับมาทำที่บ้านเอง ซึ่งซึ่งเอ่อ ถ้า นาฬิกาเราถูกโจรกรรมเราถูกทุบเราถูกตีเราถูกขโมยหรือหรือเสียหายพังหล่นอะไรก็แล้วแต่มีหลักฐานมีการมีการ file claim หรืออะไร ต่างๆ เขาก็จะหานาฬิการุ่นเดียวกันมาคืนเรา หรือถ้าหาไม่มีในระยะเวลาหนึ่งที่กำหนด เขาก็จะคืนเป็นเงินเราดีเนาะซึ่งโค้ดอันนี้เรา regis ละแต่แต่เราก็เหลือเรือนอื่นๆที่ยังไม่ได้ทำเพราะว่า อืม ขี้เกียจแล้วเราก็ <laughs> จริง ๆ ก็ไม่ค่อยได้มีความเสี่ยงอะไรสักเท่าไหร่ นะคะ โอเค พอหลังจากเราได้โค้ดมาปุ๊บอ่ะ ใจเรามันก็ยังอยู่ที่ Royal Oak เนาะเพราะว่าเพราะว่ามันก็ยังเป็นนาฬิกาของของของหลาย ๆ ใครหลาย ๆ คนที่อยากได้อยู่แล้ว แต่ อ่ะวันวันที่เราไปรับโค้ดเรือนนี้เนี่ย เราก็พาพี่ที่เขาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจเราไปด้วย เพราะว่าเขาก็สะสมนาฬิกาเหมือนกัน เราก็พาเขาไปแนะนำให้เซลล์รู้จักซึ่งโอเค เซลล์เขาก็รับทำประวัติเอาไว้เรียบร้อยเหมือนกัน หลังจากที่เราได้โค้ดมาประมาณ สอง เดือนปุ๊บ ทางพี่ที่เป็นหุ้นส่วนเรา เขาก็ได้ offer จากจาก A P มาว่า เขามีนาฬิกามา offer ให้ให้ให้พี่หุ้นส่วนเราเป็นรุ่นเอ่อ offshore เอ่อเป็นของปีนั้นเลย ยี่สิบสอง สีสีสวยมากสีเหมือนเหมือน อี ทู ของ Hermes ประมาณนั้น เขาก็ตกลง อ่ะ พี่พี่หุ้นส่วนเขาก็โอเค เขาก็รับนาฬิกาเรือนนั้น แล้วพอพี่เขาตกลงเสร็จปุ๊บ เราก็ได้message ต่อมาเลยว่าของเธอก็มีนะ ฉันมีนาฬิกาเรือนพิเศษให้เธอ ซึ่ง อุ๊ย เราก็เหรอ เพิ่งจะสองเดือนเองนะ เราได้อีกเรือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ส่ง ส่งรูปส่งอะไรมาให้ ซึ่งเราก็ดีใจมากที่ที่เขาให้เราด้วย เพราะว่าอะไรมาดูกันนะคะ นี่คือกล่องของนาฬิกาเรือนที่สอง นาฬิกาเรือนนี้คือกล่องมันก็พิเศษกว่าคนอื่นๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเอากล่องให้ดูนี่ค่ะ หน้ากล่องเป็นแบบนี้ นี่ ถ้าคนที่คนที่เป็นสาย A P ก็จะรู้ว่ากล่องนี้เนี่ย มันคือกล่องของรุ่น Music ความพิเศษของนาฬิกานาฬิกา A P เอ่อ Royal Oak Offshore Music คือ มันมีแค่ ห้าร้อย เรือน เท่านั้นในโลกนี้ เขามี สองไซส์นะคะ อันนี้อันนี้คือไซส์ สามสิบเจ็ด อีกอันนี้น่าจะเป็นไซส์ สี่สิบสอง ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็น สี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบสอง ก็จะเป็นไซส์ผู้ชาย แล้วของของผู้หญิงก็จะเป็นไซส์ สามสิบเจ็ด แบบนี้นะคะเนี่ย หน้าปัดมันก็match กับกล่อง ซึ่งเป็นเป็นเหมือนกับ ตัวเอ่อเอ่อเอ่อเป็น rhythm ของดนตรี เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า สีน่ารักมาก น่ารักมากๆ ที่พิเศษไปกว่านั้นเลยคือ อันนี้สายสีเขียวใช่ไหมคะ สายมันมาสี่สีเนี่ย ซึ่งเราเปลี่ยนสายเองได้ง่าย ๆ เลยอุ๊ยหลุด จะมีสีเขียวนะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็ อันนี้คือสีน้ำเงินเห็นไหมคะนี่ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น นี่คือสีฟ้านะคะ นี่ค่ะสีมันน่ารักมาก สีมันแบบ สีมันเป็นสีลูกกวาดมากเลยเนี่ย เนี่ย โอเค ใครบ้างจะไม่เอาเราไปเราก็โอเคเอาเอาเอาอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเราแพ้พวกคำว่าวิ limited หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ เราก็ได้เรือนนี้เป็นเรือนที่สองซึ่งเราก็ดีใจเนอะแล้วก็แบบอย่างที่บอกอะค่ะมัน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 เป็น limited edition ที่มีแค่ ห้าร้อยเรือนเท่านั้น แล้วก็เรารู้ๆกันอยู่ว่าว่าความต้องการนาฬิกา AP ในตลาดมันมันสูงมาก ดังนั้นอะมันเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เราได้ offer เนี่ยน่ารักรุ่นนี้เรือนนี้เป็นเรือนที่เราใช้ออกงานบ่อยมาก เราใช้ใส่ไปเที่ยวใด ๆ แล้วเราไม่ค่อยกลัว เพราะอะไรรู้ไหมมันเหมือนสวอชเนี่ยดูสีปะสีมันมันตุ๊กตา สีมันการ์ตูน ซึ่งคือถ้าคนที่เขาไม่ไม่ไม่ได้รู้จักแบรนด์นี้ หรือรู้จักแค่ผิวเผินที่จะรู้แค่สายของ offshore เป็นแบบนี้แบบนี้หน้าปัดต้องเป็นแปดเหลี่ยมอะไรยังไงเนี่ย เขาจะไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยคือคือคือเป็นชิ้นที่น่าทุบหัว แต่นั่นแหละค่ะ มันก็โอเคเราก็happy เนี่ยใส่ใส่กับชุดไหนก็น่ารักใส่ไปเที่ยวใส่กับอะไรมันก็ดูดูอ่ออ่อเป็นแนว sport sport น่ารักน่ารักนิดนึงอย่างเงี้ยไหมเราก็ได้เรือนนี้มาเป็นเรือนที่สองนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันเป็น Open Work แต่ตัวนี้จะเป็น stainless steel มันจะไม่ได้เป็นเป็นพวกโลหะทองคำหรืออะไรใดๆเอ่อดังนั้นราคามันไม่ได้สูงมาก แต่ว่าแต่ว่า resale เนี่ยได้ได้ได้โอเคอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราพูดไปแบบนี้ ถ้าทางทางช็อปได้ยินมันก็ไม่ดี แต่จริงๆแล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ซื้อมาเพื่อไปขายต่อหรือเพื่อเก็งกำไร เราซื้อมาเพื่อเก็บจริง ๆ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะการที่เราได้นาฬิกาที่มันมีมูลค่าสูงขึ้นในตลาด resale อะมันเหมือนเราชนะนะ เพราะว่าเราได้จากช็อปมันเหมือนกับแบบ อืมอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมันเราไม่ต้องไปซื้อราคาที่ที่ถูกบวกขึ้นมา มันก็ทำให้เราโอเค อ่ะได้ได้นาฬิกาดีๆ จากศูนย์ ทีนี้เนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่ว่าเราไปไหนประเทศไหนก็แล้วแต่อย่างล่าสุดไปสเปนมาก็ไป AP มาทั้งทั้งจากที่บาร์เซโลนาแล้วก็จากที่มาดริดแต่เราเคยไปเอ่อเอ่อ AP ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะลาสเวกัสแล้ว sales sales AP ที่นั่นน่ะก็ให้trick ดีๆเรามา คือคือมันก็ไม่ได้เชิงเป็น trick แต่มันก็คือเป็นเป็นการที่เออเขาก็บอกเราว่า วิธีคือคือคือเราเคยเราต้องสงสัยไหมว่า เวลานาฬิกามาเนี่ยเขาใช้เกณฑ์อะไรในการในการวัดว่าเขาจะให้นาฬิกาเรือนนี้กับใคร ซึ่งเขาเขาก็มีบอกไว้ว่าอย่างนาฬิกาแต่ละรุ่นน่ะ มันก็มีคนที่เข้ามาให้ความสนใจอยู่แล้ว มีคนเข้ามาลง list เอาไว้ว่า โอเค ฉันชอบรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ ดังนั้นน่ะไอ้พวกรุ่นยอดนิยมทั้งหลายไอ้รุ่น stainless steel ทั้งหลายเนี่ยมันมันก็มีมีมีคนเข้ามาลงไว้เยอะอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะเขาบอกว่าวิธีที่จะทำให้เราได้นาฬิกาเอ่อแข่งกับคนอื่นได้คือมันเข้าไปที่ศูนย์ที่ที่ที่บูติกหรือที่ที่ AP House เพื่อให้เขาคุ้นหน้าคุ้นตาจำเราได้จำชื่อเราได้ ดังนั้นเนี่ยเวลานาฬิกามาปุ๊บอะเขาก็จะนึกถึงเราเลยว่าอ๋อคนคนนี้เขาเคยถามตัวนี้เอาไว้นี่นา หรือถามรุ่นใกล้เคียงเอาไว้เออแล้วเอาลอง offer เขาดูไหมเผื่อเขาจะชอบ ใช่ไหมเพราะว่า common sense ง่ายๆเลย ถ้าถ้านาฬิกามาเนี่ย มีคนลงรุ่นนี้เอาไว้สิบเรือน เซลล์เขาจะนึกถึงใครก่อน เขาก็ต้องนึกถึงคนที่เขาคุ้นหน้าคุ้นตาดี หรือหรือคนที่เข้ามาทำความรู้จักจนจนสนิทจนชื่อมันขึ้นหัวเขา เขาก็อยากจะ offer คนนั้นก่อน ถูกไหมดังนั้น ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆของของเอ่อเซลล์ที่เขาเคยเคย เอ่อบอกมาเหมือนกัน แล้วก็เอ่อเขาก็แนะนำมาว่าเราก็ควรจะไปเปิด Account หรือไปนั่งอย่างอย่างที่ไปทำเนี่ยแหละค่ะ ก็คือนัดเขาไปนั่งสัมพงสัมภาษณ์กับกับเอ่อเอ่อ shop ที่ใกล้เราที่สุดเพื่อที่เราจะได้แวะเวียนเข้าไปให้เซลล์เขาคุ้นหน้าคุ้นตาเรา คือแค่เข้าไปนั่งคุยหรือเข้าไปว่าเออมีนาฬิกาอะไรให้ลองไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากลองรุ่นนู้นรุ่นนี้หรือเราเห็นอะไรเป็นพิเศษ อย่างเงี้ยอย่างที่อย่างที่กรุงเทพ shop ที่เกสรก็มีนาฬิกาให้ลองเยอะประมาณนึงเลย ก็คือเวลาเรากลับไทยไปทุกทีส่วนใหญ่เราก็จะนัด แล้วก็เข้าไปลองนู่นลองนี่แต่ว่าพอเรามี account ที่นี่แล้วเราเราเราจะไม่ได้ของจากที่ที่อื่นใดๆละถ้าเขารู้ว่าเรามี account แล้ว เอ่อเราเราก็จะไม่ได้ของแล้ว หรือไม่อย่างนั้นน่ะเซลล์ที่ที่เป็นเซลล์ประจำเราอยู่ที่ศูนย์ตรงนี้เขาก็ไม่happy ถ้าเราไปขอของจากที่อื่นเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการข้ามหน้าข้ามตากัน แล้วก็ด้วยของที่มันมีจำกัดอ่ะเขาก็อยากจะ allocate ให้ให้กับคน local หรือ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 คนที่ถ้าย้อนกลับไปหลาย ๆ ปีก่อนที่ที่นาฬิกาเขามีวางเต็มตู้เต็มอะไรไปหมด แล้วใครก็เป็นใครก็ไม่รู้ หมายความว่า walk in เข้ามาก็ซื้อนาฬิกาได้แล้วมีประวัติไว้แล้ว คนพวกนั้นเขาก็จะได้สิทธิพิเศษไปก่อน แล้วก็มาเป็นคน local ส่วน walk in นี่คือจะยากจะค่อนข้างยากมาก ๆ เลย ถ้าถ้าไม่ใช่เป็นการ refer จากแบบ อือหือ จากลูกค้าตัวแข็งๆ หรือว่าตัวแม่ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือจะค่อนข้างยาก มันก็จะต้องค่อยๆค่อยๆเริ่มเริ่มเริ่มจาก อ่า ทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยให้แบบว่า ค่อยๆซึมเข้าไปในหัวของเซลล์นั่นแหละค่ะ ไปหลอนนางแล้วจนแบบว่าพอนาฬิกามาแล้วเขาก็จะนึกถึงเรา ทีนี้เนี่ย หลังจากสองเรือนนี้เนี่ย มันเหมือนเหมือนเอาละ โค้ดตัวเปิดประตู แล้วเราก็มาได้เรือน limited แล้วหลังจากนั้นน่ะ เป็นเรือนที่special มาก ๆ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบสอง คือปีที่ AP ฉลอง ห้าสิบ ปีของนาฬิการุ่น Royal Oak ห้าสิบ Anniversary ของ Royal Oak ซึ่งเขาก็จะ allocate ให้กับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าประจำเอยหรือลูกค้าที่แบบค่อนข้างพิเศษจริง ๆ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะคนละเรือน แต่นี่ได้สองเรือน เป็นสองเรือนที่สวยมาก ๆ ของปี ยี่สิบสอง เนาะ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะเอามาโชว์ให้ดู แล้วที่เด็ดกว่านั้นต้องรีบพูดก่อนเพราะว่านะตอนนี้มันยังเป็นแบบนี้อยู่ต้องรีบพูดก่อนเมื่อเอ่อน่าจะพฤษภาปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งครบรอบหนึ่งปีที่เราเริ่มต้นได้นาฬิกาเรือนแรกจากจาก AP House เอ้ย no จาก AP Boutique เอ่อเดือนเมษ no เดือนพฤษภา สองพันยี่สิบสอง จนจนเรือนล่าสุดที่เราได้ก็คือพฤษภา สองพันยี่สิบสาม เป็นเรือนที่พิเศษมากๆ เพราะตั้งแต่ตอนนั้นยันตอนนี้ ไม่ใช่พฤษภา น่าจะเป็นเมษาถ้าจำไม่ผิด อันนี้ต้องขอโทษจำไม่ได้ เพราะปีนี้ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยเพิ่งจะได้มาแค่เรือนเดียว ตั้งแต่ตอนนั้นที่เราได้จนถึงตอนนี้เป็นเรือนแรก และเรือนเดียวของอเมริกานะคะ ณ ตอนนี้ก็ยังเป็นเรือนเดียว เขาบอกว่าถ้าจะมีใคร request เพื่อให้ได้รุ่นนี้อีกทีหนึ่งเนี่ย ถ้ามันจะได้เข้ามาในอเมริกาจริงๆ ก็น่าจะเป็นเดือนตุลา ซึ่งเราเข้าไปดูใน Chrono ยี่สิบสี่ เนี่ย เรือนนี้ยังไม่ถูกโพสต์ยังไม่มีใครเอามาขายใดๆทั้งสิ้น พิเศษมากๆ แต่เราได้มาค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวหน้าก็จะเอามาให้ดูกันอีกนะคะ เพราะว่ายังมีอีก รุ่นหลังจากนี้ก็จะเป็นรุ่น Royal Oak ทั้งหลายแหละที่น่าสนใจแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ยก็นอกจากนอกจากตัวเอ่อ Limited ละก็ก็จะเป็นพวก Royal Oak ต่างๆ ติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ